สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านของวรดานะคะ พบกันเช่นเคยกับวันนี้เป็นวันอังคารนะคะใส่เสื้อสีชมพู อากาศร้อนมากนะคะ วันนี้สายมาแล้ว เวลาก็ประมาณใกล้จะ สิบเอ็ดโมงแล้วนะคะวรดาก็อยู่ที่ตลาดนะคะ วันนี้เราก็จะได้มีโอกาสมาพบกันรีวิวสินค้ายกให้พ่อแม่พี่น้องในสินค้าสวยๆนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เลขข้อสำคัญขอให้ท่านดู อี พี ด้านบนนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย หากท่านทักเข้ามาช้าบางทีสินค้าก็หมดนะคะ ขออภัย เพราะว่าสินค้าเราขายหน้าร้านด้วย ลูกค้า เอฟ ซี ของเราก็มีเยอะแยะมากมายนะคะ หากท่านใดเข้ามาก่อนอาจจะได้ไปก่อนเพราะสินค้าส่วนมาก มีลายละหนึ่งผืนนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายวรดาจะขายสินค้าจัดสรรมาพิเศษคัดเรียบร้อยแล้วนะคะ สินค้าที่เรามีตามนี้ก็มีขายนะคะ อันนี้ชุดตัดมาใหม่วันนี้นะคะ ชุดจิรดานะคะ สวยนะคะ อันนี้อกสี่สิบสองตัดมาวันนี้เลยนะคะ ชุดนี้ สองพันห้าร้อย นะคะ ขายในราคาพิเศษ อันนี้ก็เช่นกันนะคะ ขาย สองพันห้าร้อย ในราคาเช่นกัน กับโรงนี้ตัวละ หนึ่งพันสามร้อย นะคะ ต่อสะโพกเรียบร้อยนะคะ ทรง เอ วันนี้เรามีสินค้ามากมายมานำเสนอให้ท่านนะคะ หากท่านต้องการอะไรแคปหรือ add ไลน์มาทักทายกันได้นะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดมีไลน์อยู่แล้ว เราไม่ต้อง add ใหม่นะคะ หากท่านยังไม่มีไลน์ก็ add ตามเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า หนึ่ง สี่ สอง ห้า เก้า หก เบอร์ใหม่ add ไลน์ได้ ถ้าท่านมีไลน์อยู่แล้วไม่ต้อง add นะคะ วันนี้เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะคะ เราจะรีบกลับเพราะร้อนมากแล้ว เราก็จะมารีวิวสินค้าเป็นผ้านะคะ เป็นผ้าชิ้นนะคะ เรียกว่าผ้าชุดนะคะหนึ่งคูณสี่เมตรนะคะ เป็นผ้าสี่ตะกอจะลดราคาพิเศษเลย ปกติชุดแบบนี้ขายอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ สี่ตะกอลายลูกแก้ว แต่วันนี้วรดาก็จะมาโปรโมชั่นให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ เพราะเศรษฐกิจ ก็ยังไม่ได้ฟื้นตัวเท่าไหร่ เพราะลูกหลานเพิ่งเปิดโรงเรียนเนาะ ต่างคนต่างหมดเงินนะคะ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เราจะมายกโปรให้ท่านชุดละ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เป็นผ้าสี่ตะกอ อันนี้ลายมาใหม่ล่าสุดเลยนะคะ วรดาเพิ่งได้มานะคะ แม่กี่ทอทำมาให้สวยงามมากนะคะ ผ้าสี่ตะกอนะคะ ลายลูกแก้วยกช่อยกดอกนะคะ จัดสรรให้ท่านเลยนะคะ ในราคาพิเศษชุดละ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท ค่าส่งรอบละ ห้าสิบ บาท ท่านจะเอากี่ชิ้นก็ ห้าสิบ บาทนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย จัดโปรไปเลยนะคะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ จัดโปรให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ นำเบอร์หนึ่งนะคะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ กติกาของวรดาก็เช่นเคยนะคะ สินค้าของเราเหมือนเดิมนะคะ คือโอนก่อนนะคะ กติกาของวรดาโอนก่อนนะคะ โอนก่อนนะคะ โอนเงินก่อนจึงส่งนะคะ เพราะเราทำโปร่งใสและเราทำตรงหน้าปกนะคะ เรากติกาของเราคือโอนก่อนเท่านั้นนะคะ ชุดนี้ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ สวยค่ะ รับประกันสินค้าของเราคัดสรรคัดเก็บมาแล้วนะคะ สีล้วนสวยค่ะ สีล้วนสองเม็ด สีลายสองเม็ดนะคะ รวมกันสี่เม็ดนะคะ ในราคาชุดละ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจแคปมาเลยนะคะ แอดไลน์ได้ สินค้ามีจริงพร้อมขายตรงหน้าปกนะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะ งามสี สดใสนะคะ วันนี้เรานำเสนอชุดละ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น โอเคนะคะ อันนี้เป็นชุดที่สองนะคะ ชุดที่สองอันนี้ก็สวยนะคะ สีแดงนะคะ สีแดงเม็ดมะขามนะคะ สวยงามเรียกว่าเป็นสีโค้กก็ได้นะคะ อันนี้จริงๆราคาก็ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเช่นกัน วันนี้เราจัดโปรในราคาพิเศษเช่นกันค่ะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ หากท่านใดสนใจแคปมาเลยนะคะ แคปสินค้ามาเลย อันนี้ขอยกให้ท่านเป็น number สองนะคะ number สองในราคามิตรภาพเช่นกันนะคะ ยกช่อยกดอกนะคะ ลายลูกแก้วนะคะ ขายในราคาโปรเพื่อช่วยแม่กี่ทอ และช่วยตัวเองด้วยนะคะ ช่วยซึ่งกันและกันนะคะ ถ้าหากเราจะบอกว่าช่วยแต่แม่กี่ทอเอาตัวเองไม่กินไม่ใช้เหรอลูกค้าจะมีการคุยพูดคุยกันนะคะ แต่เราบอกด้วยความโปร่งใสเพื่อช่วยชาวบ้านและช่วยตัวเองช่วยทุกๆทางนะคะ ช่วยกันคืนกำไรให้แม่ เอฟ ซี ด้วยทุกท่านนะคะ ชุดนี้ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท number สองนะคะ สีสวยค่ะ อันนี้เรียกว่าสี แดงนะคะ แดงโครกนะคะ แดงโครกแดงเม็ดมะขามเห็นไหมคะ สีพื้นงามมากนะคะ ผ้าไม่มีตำหนินะคะ ผ้าสวยค่ะ ผ้าสวยทุกชิ้นทุกอันเลยนะคะ สินค้าของเราโอเค number สองนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจแคปมาเลยนะคะ สินค้าเราพร้อมขายสวยค่ะ ผ้าชุดนะคะ ตัดได้หนึ่งชุด และวันนี้วรดาก็ได้มาอีกแล้วนะคะ สีครามน้ำทะเลสวยงามมากนะคะ สีครามน้ำทะเลสีสวยนะคะ สี ลาย ค่ะ สีพื้น อันนี้สีลายนะคะ ลาย เรียกว่าลายพระธาตุนะคะ ตัวนี้พระธาตุเห็นไหมคะเป็นช่อพระธาตุสวยทำยาก สีครามน้ำทะเลนะคะครามน้ำหนึ่งครามน้ำทะเล ปกติตัวนี้ก็ขาย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่เราจัดโปรเช่นกันนะคะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ อันนี้ขอยกให้พ่อแม่เป็น number สามนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายทุกผืนทุกชิ้นนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายวรดายกขึ้นมาทุกอันมีขาย เว้นแต่ท่านจะเข้ามาทันหรือไม่ทันนะคะ เพราะสินค้าเรามีมากมายนะคะ และขอความเมตตานะคะ หากท่านใดที่เข้ามาแล้วอยากดูสินค้าเราถ่ายให้ดูขอให้ท่านตอบรับด้วยนะคะถ่ายแคปมาเลยนะคะ ต่อมาอันนี้ก็สวยนะคะ อันนี้ก็สวยเป็นสีตะกอเหมือนกันเพิ่งมาใหม่นะคะ อันนี้เหมาะตัดได้ทั้งเสื้อผู้ชายและเสื้อผู้หญิงนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นสีครามเข้มเลยนะคะ ตัวนี้สวยค่ะ ปกติตัวนี้จะขายไม่ได้นะคะ ราคานี้แต่วันนี้เราก็อยากจัดโปรเราอยากขายนะคะ เราอยากขายเพื่อคืนต้นทุนให้แม่กี่ทอคืนกำไรให้แม่ เอฟ ซี นะคะ ชุดนี้หนึ่งพัน สามร้อยห้าสิบบาทสวยค่ะไม่มีตำหนิเลยนะคะชุดงามแท้แน่นอนนะคะ number สี่นะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายทุกผืนทุกชิ้นมีจริงพร้อมขายหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจแคปมาเลย add มาเลยนะคะสีลายสองเม็ดสีพื้นสองเม็ดนะคะเรียกว่าเป็นผ้าชุดนะคะ สวยงามแท้แน่นอนนะคะเห็นไหมคะลายงามลายเล็กนะคะสามารถตัดได้ทั้งเสื้อผู้หญิงผู้ชายเห็นไหมคะสีพื้นงามมากนะคะวรดาก็ขอบคุณทุกท่านที่เมตตาและอุดหนุนขอบพระคุณจริงๆนะคะ ต่อมาอันนี้ก็สวยนะคะอันนี้เป็นลาย ลายต้นต้นต้นเงินนะคะตัวนี้ลายต้นเงินสีเข้มนะคะลายต้นเงินสีเข้มเช่นกันนะคะสวยเชิงก็สวยเชิงล่างเชิงบนสวยแล้วก็จัดโปรให้ท่านเหมือนกันนะคะในราคาชุดละ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทนะคะวันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยวันนี้เรานำเสนอให้ท่านในราคามิตรภาพนะคะชุดนี้ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาททั้งคลิปเลยนะคะอันนี้ขอยกให้ท่านเป็น number ห้านะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจแคป add มาเลยนะคะ number ห้าสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายวันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะสินค้าของเราโอเคสินค้าของเรามีแท้แน่นอนวันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยในราคาชุดละ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ จัดโปรให้สุดๆเลยนะคะ number ห้า เป็นผ้าครามสีตะกอของแท้จังหวัดสกลนครนะคะ โอเคนะคะตัวนี้ก็ ลายคล้ายๆกันนะคะตัวนี้กับที่ยกไปแต่เป็นคนละลายนะคะ ตัวนี้เรียกว่าเป็นลายจตุคามนะคะสวยจตุคามปกติลายต้นตำรับนี้ขายไม่ลดเลยนะคะแต่เราก็จัดโปรให้ท่านเหมือนกันนะคะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เพราะลายจตุคามจะเป็นลายที่ทำยากสวยค่ะสีเข้มนะคะ กว้างหนึ่งเมตรยาวสี่เมตรเช่นกันนะคะอันนี้ขายจัดโปรนะคะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาท number หกนะคะ number หกมีแท้แน่นอนนะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจแคปเลยนะคะมีแท้แน่นอนนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายวันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะราคามิตรภาพนะคะ ชุดนี้ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะตัดได้ ทั้งเสื้อและกระโปรงนะคะหรือท่านจะเอาไปตัดเสื้อให้คุณพ่อด้วยหนึ่งตัวก็ได้นะคะคุณแม่หนึ่งตัวคุณพ่อหนึ่งตัวสวยค่ะลายจตุคามนะคะงามค่ะสีพื้นก็สวยสีเข้มนะคะท่านดูดีๆนะคะสีพื้นสวยสีเข้มงามเนื้อดีนะคะ ได้ได้ เนื้อดีสวยงามนะคะทุกอันทุกอย่างโอเคนะคะวันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะชุดนี้ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสวยแท้แน่นอนนะคะสวยค่ะ ต่อมานี่เป็น number เจ็ดนะคะ number เจ็ดสีครามน้ำทะเลนะคะ สีครามน้ำทะเลนะคะสวยค่ะลายนี้ลายที่จะสวยมากเวลาตัดขึ้นมาสวยค่ะสวยเป็นลายสองเชิงนะคะเรียกว่าเชิงล่างเชิงบนนะคะลายแบบนี้หายากนะคะลายหายากนะคะท่านดูดีๆตัดออกมาหรูมากนะคะ หรูจริงๆนะคะตัวนี้ตัดออกมาบางคนอาจจะคิดไม่ออกนะคะว่าลายนี้จะออกมาเป็นไงสวยค่ะรับรองออกมาสวยงามแท้แน่นอนนะคะแล้วก็จัดโปรเช่นกันนะคะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสี่ตะกอสีครามน้ำทะเลนะคะ number เจ็ดสวยผ้าชุดนะคะ ยาวสี่เมตรนะคะตัวนี้ยาวสี่เมตรยาวสี่เมตรคลิปนี้ คลิปนี้เราจะเป็นผ้าชุดทั้งหมดเลยนะคะ
มีขนมจีนมีนึ่งผัก มีนึ่งผักสามสิบบาท
สวยค่ะ สีขาวน้ำทะเลสวยจริงๆ
มีขนมจีน
ต่อมาเราก็จะมีชุดนี้นะคะ ชุดนี้เป็น สีดำนะคะ แต่ดำไม่ใช่สีดำเคมีนะคะ อันนี้สีดำย้อมมะเกลือนะคะ ปกติชุดนี้ขาย สองพัน กว่านะคะ แต่วันนี้เราจัดโปรให้ท่านเลย นะคะ จัดโปรให้ท่านเพียง หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจแคปเลยนะคะ จัดโปรนะคะ ยังมีชุดเดียวนะคะวรดาสั่งทำพิเศษมาห้าชุดนะคะ ตัวนี้ขายไปแล้วเหลือผืนเดียว จัดโปรต่อนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจแคปเลยนะคะ สี ดำมะเกลือนะคะ สวยค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ ขายจัดโปรไปเลยนะคะ วันนี้ แล้ว หนึ่งพันสี่ร้อย บาทมีอยู่สองชุดเป็นลายเอสนะคะ ตัวนี้ก็สวยนะคะ สวยเต็มเลยนะคะ สวยเต็มเลยนะคะ ตัวนี้สีเพิ่งมาใหม่นะคะวรดาเคยมาหลายรอบแล้วนะคะ ขายไปเมื่อก่อนขายชุดละ สองพันห้าร้อย สามพัน นะคะ ช่วงลายเอสของขาดตลาด แต่ตอนนี้เราก็อยากผลักดันให้คืนต้นทุนให้แม่กี่ทอนะคะ เราก็ยกโปรให้เลยเพียง หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะเป็นลายเอสนะคะ สวยค่ะ สวยงาม สวยสีล้วนก็สวยนะคะ ดูสีเข้มงามมากนะคะ รายละเอียดด้วยนะคะ เป็นเอสตัวเล็กนะคะ งามมาก เอสตัวเล็กนะคะ สวย อันนี้ขอยกให้ท่านเป็น number เก้านะคะ เก้าหน้าเก้าหลังนะคะ เก้าหน้าเก้าหลังเก้าพิเศษนะ เก้าสิริมงคลนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเท่านั้น หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจแคปและ add เข้ามาเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายวันนี้แล้วนำเสนอให้ท่านเลยนะคะ สวยค่ะ สวยแท้แน่นอนนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ และวันนี้เราก็จะมาโปรนะคะ เป็นกระโปรงให้ท่านหนึ่งตัวนะคะ หนึ่งตัวกระโปรงตัวนี้เอวสามสิบสองนะคะ กระโปรงตัวนี้จะคุมเข่านะคะ สวยนะคะ เพราะแม่กี่ทอเพิ่งตัดมาให้นะคะ เพราะว่าสินค้าของเราตัดยากมากตัวนี้วรดามาจัดโปรขายเลยนะคะ ตัวละแปดร้อยบาทนะคะ แปดร้อยบาทสวย เดี๋ยวอีกสองสามวันจะมีมาเพิ่มนะคะแล้ววันนี้มีตัวเดียวขายเพียงแปดร้อยบาทนะคะ เอวสามสิบสองนะคะ หากท่านใดสนใจแคปมาเลยนะคะ ซับกาวอย่างดีนะคะ จากจริงๆแล้วต้องขายพันกว่าบาท แต่วันนี้เราจัดโปรให้แปดร้อยบาทนะคะ หากท่านใดสนใจแคปมาเลยนะคะแปดร้อยบาทนะคะ โอเคนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะในวันนี้คลิปนี้เราก็ยกผ้าชุดนะคะสี่ตะกอลายลูกแก้วในราคาโปรพิเศษชุดละ หนึ่งพันสามร้อย บาท หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ หากท่านตั้งใดท่านใดต้องการดูเบอร์โทรด้านบนแล้วก็โทรมาหรือ add ไลน์นะคะ หากท่านมีไลน์อยู่แล้วไม่ต้อง add ใหม่เป็นไลน์เดิมอยู่แล้วนะคะขอให้พ่อแม่พี่น้องดูแลสุขภาพนะคะ อากาศร้อนมากนะคะบางทีก็ร้อนร้อนร้อนเกือบจะวูบนะคะ แต่เวลาก็รีบกลับนี่ก็จะกลับแล้วนะคะ ทุกวันนี้อยู่ไม่ถึงเที่ยงนะคะ เพราะว่าร้อนมากนะคะ ก็ให้พ่อแม่พี่น้องดูแลสุขภาพและร่ำรวยทุกทุกคนนะคะ ขอบพระคุณค่ะ